ฉีดยาเข้าข้อเข่า ข้อนิ้วคืออะไร ใครบ้างที่ต้องฉีด การฉีดยาเข้าข้อเป็นวิธีการรักษาทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดและอักเสบจากข้อเข่าเสื่อม เข่าบวม ปวดเข่า ปวดข้อมือ ข้อนิ้วค่ะ ยาฉีดเข้าข้อมีแบบไหนบ้าง หนึ่ง ฉีดสเตียรอยด์ ช่วยลดอาการเจ็บ อักเสบลดลง ใช้ข้อเข่าได้ดีขึ้น สอง กรดไฮยาลูโรนิก ในข้อเข่าจะมีน้ำเลี้ยงข้อที่มีส่วนประกอบหลักเป็นไฮยาลูโรนิกแอซิด การฉีดสารนี้เข้าไปในข้อเข่าโดยตรง จะช่วยให้ข้อเข่าทำงานได้ดีขึ้น ลดอาการฝืด ตึง ลดอาการปวด สาม เกล็ดเลือดเข้มข้น เป็นการแยกเกล็ดเลือดของผู้ป่วย แล้วฉีดของเหลวส่วนที่แยกออกมาเข้าไปที่ข้อเข่า ช่วยส่งเสริมให้เนื้อเยื่อซ่อมแซมตัวเอง และสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และช่วยลดความรู้สึกเจ็บปวด ใครที่เหมาะกับการฉีดยาเข้าข้อ ผู้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ผู้ที่ปวดจากเส้นเอ็นอักเสบ ผู้ที่มีอาการปวดตามข้อ ผู้ที่รับประทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้น ผู้ที่อยากรับการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัด และไม่สามารถผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมได้ค่ะ ฉีดยาเข้าข้อเจ็บไหม ขณะฉีดยาเข้าข้ออาจรู้สึกเหมือนถูกบีบหรือแสบร้อนได้ หลังฉีด หนึ่งถึงสอง วันอาจมีอาการและบวมบริเวณที่ฉีดได้ หลังจากนั้นอาการปวดจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ที่ อินทัชเมดิแคร์ ให้บริการฉีดยาเข้าข้อเข่า ข้อนิ้ว ลดปวด ไม่ต้องผ่าตัด สนใจเข้ารับการรักษาได้ทุกวัน ทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะ กดติดตามไว้ หรือคลิกชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย